안 녕 하 세 요 จองซิสสวัสดีจ้า
안 녕 하 세 요 จองซิสวัสดีจ้า วันนี้มาเป็นวงในตำนาน
จริงๆ วันนี้เป็นวงที่เป็น first impression สำหรับเรากับกุ๋ยเลย เพราะว่าชีกุยอ่ะชี represent ตัวเองตอนที่เรียนมหาลัยว่า กูได้แหละ queen ตัวแม่
queen ตัวแม่
ตัวแม่ แล้วนางอะทำโชว์
ทำจอ
เต้นเดี่ยวไปเลยสิคะเก๋ลูกนก
อ๋อค่ะค่ะ
แล้ววงเนี่ยฉันก็เลยแบบกุยมันแบบมัน crazy อึนจองมากใช่ป่ะอึนจอง
ใช่อินจองเป็น main เรา
เอ อฉันน่ะเลยรู้ว่าเอ้ยเนี่ยเป็น
ใช่
main วงกุยวงแรกเลย
วงใช่ คือบอกเลยว่าคนอื่นเขาอาจจะแบบกรี๊ดแบบเกิร์จง girl gen อะไรอย่างนั้นใช่ปะแต่คือเราอะเหลยๆวง
เออ
main ของเราในยุคนั้นต้องทีอาราเท่า
อืม เจ๊งและวันนี้
เออ กลับมาในเพลง
ติกีตากา
แต่กีตา
ติกีตากา
ออกเสียงยากมากมึง
เออติกีตากาใช่ปะ
ใช่ ก็วันนี้เป็นการ comeback ซึ่งดู concept หรือว่าฟังเรื่องราวอะไรมาก่อนไหม
กุยบอกเรามาว่าวง
อืม
อันเนี้ย comeback เนี่ยเขาออกตังกันเอง
ใช่ เพราะว่า comeback รอบนี้ไม่มีค่าย support แล้ว เพราะว่าเหมือนแบบก็เรื่องสัญญาก็คือแบบไม่เซ็นกับมาบุญครอง
อืม อืมอืมมาบนคลอง
เออแล้วก็แบบมาเหมือนแบบทำกันเองสไตลิสต์แดนเซอร์นั่นนู่นนี่ต่างๆ ก็คือเป็น connection ของทั้ง 4 คนทั้งหมดเลย นี่ก็แอบคิดว่าถ้าเป็นงานที่แบบค่ายไม่ได้ทำให้อ่ะอาจจะไม่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืม
เพราะว่าแบบนึกภาพพอเราทำงานในวงการแบบทำพวก production อะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้ว่ามันไม่ใช่งานง่าย
จริง
ถูกไหมแล้วพอแบบบอกว่าทำกันเอง4คนนะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคือทั้งคาดหวังและทั้งแบบไม่ถ้าออกมาแบบไม่ดีขนาดนั้นก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะเราเข้าใจว่ามันแบบมันยาก
อืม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 เข้าใจได้ แต่เราเห็นว่ายอดบั้มวันแรกอะขายได้30,000กว่าบั้มนะ
อืม เลิศนะ
เออ เราว่ามันเป็นแบบสัญญาที่ดีว่า โอ๊ย ทุกคนยังแบบรอ T-ara อยู่อะไรอย่างเงี้ยอืม
ยังรัก ใช่ใช่เอาจริงๆก็ยังรอแล้วพอเห็นว่าแบบ comeback กูก็คือแบบตื่นเต้นยิ่งกว่าโอเคถ้ากันไปพูดพร่ำทำเพลงแล้วว่าไปดูTIKI TAKA กันเลยดีกว่า 3 2 1
สามสองหนึ่ง หืม
อลังการเนี่ย
เอ้ยนี่เลิศนะ
เลิศนะ
เออ ถ้าออกตังเองนะ อุ๊ย มีอะไรอยู่บนหัวเป็นเส้นๆ
ใช่
iPhone รุ่นเดียวกับกูเลยสิคะ อย่าร้องไห้นะกุ้ย
คุณจองเป็นออนนี่แล้วว่า
เธอเขาเกิดเขาแก่กว่าฉันอีกนะ เขาเกิด 88
ใช่ใช่
อันนี้ storyline เขาเป็นคนเดียวกัน
อ๋อเหรอ
เออ พอออกมาเออขึ้นลิฟต์ออกมาแล้วเป็น
ขึ้นออกมาแล้วต่อลิ แล้วนี่คนเดียวกันไหม
คนเดียวเออ คนเดียวฉันว่าเป็นคนเดียวกันหมายถึงว่า
Pretty Cutie Curie
เขาคือเอาเส้นอะไรมาแปะบนหัววะ
เพชรเพชร
อ๋อเพชรเหรอ
อืม
อุ้ยสวย
ผมยาวสวยมาก
เออสวยจริง สวยจริง
ปากแดงไปเลยสิคะ มึงเอาจริงนะเพลงสไตล์ทีอาร่ามากๆเลยอะ
เฮ้ยแต่คิวรีแต่งหน้าสวยนะเมื่อกี้ เนี่ย
ดนตรีเปลี่ยนเธอ
เออ
ชุดนี้สวยเด้อถ้าจะบอกว่าดีไซน์กันเองชุดนี้สวยเลยนะ
สวย
อึนจองผมยาวสวยมาก
แต่เขาน่าจะซ้อมกันมาน้อยนิดนึง
ทำไมเป็นไม่พร้อมเหรอ
เออฉันเห็น
มึงมันเป็นออนนี่ที่สวยอะ
เออโยนแหวนทิ้งไปแล้วสิคะ
เออทิ้งไปเลย
ฮะอีกคนหนึ่งนั่นคือคนเดียวกันว่าออก
คิวริ เออ
คิวริ คิวริเมื่อกี้เหมือนอีมิงอยู่นะ
เออ
อู้สวย location สวยมาก
เนี่ยชอบเวลาแบบอึนจองเอ้ยจียอนร้องเพลงเว้ย
แต่อึนจองสวยนะ
สวยมาก
อุ้ยสวย ก็ลุกอีกลุกเลยสวย กูชอบความที่แบบ แต่ไม่ร้องอะ <laughs> รอแบบเมโลดี้
จริตจะก้านอะ
อู้ เอออุ้ยเสียดายเหล้า เอาไม่เอาคอมเมนต์น้ำเปล่าโทษที เออ
เฮ้ยเฮ้ยคิวริอยู่ตรงกลางท่อนฮุก
เธอก็ให้เขาบ้างเหอะมีสี่คน
เออ
เนี่ยเห็นปะเออฉันเห็นความแบบไม่พร้อมเพรียงนิดนึง
ฉันเห็นความไม่ค่อยลงตัวของท่านิดหน่อยที่มันแบบ
เออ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 หรือว่าความมันคือความนั้นวะ
มันไม่ค่อย smooth เว้ย มึงสวยมาก
เออมันสวยจริง
ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวง
จริง แต่ location นี้สวยมากเลยอ่ะ
อืม
อีรังนกสีขาวอ่ะ
ดี
เออมี bridge ไปเลยสิคะ
ดี
สวยนะคิวเลีย
สวย จบเหรอ
ฮะ จริงปะเนี่ย
จบเหรอ จบมึง จบ
คืออะไร
อย่า
กำลังชมท่อน bridge อยู่เลย
กูนึกว่า
มันต้องมีสักอีกสักฮุกหนึ่งป่ะ
กูกำลังจะตีกีตาร์กันอีกแล้วจบ ไอ้เหี้ยตำนานอยากจบก็จบ จบไปเลยสิคะ
มึงใครมาจบด้วยท่อน bridge วะ
ปึ้ง
ปึ้ง
จบ
จบเลย ไม่แล้วซีนสุดท้ายอะนานมากแล้วกูก็แบบอ่ะ
ลุ้น
มันต้องมีอะไรอีกแน่ๆอ่ะจบ
ลุ้น จบ ตำนานในทุกมิติ
งง จริง
คือนอกจากจะเรื่องแบบ ตอน6คนอ่ะก็เป็น6สาว6สไตล์ลายไม่เหมือนเพื่อนแล้วตอนนี้เป็นตำนานทำเพลงยังไงอยากจบเมื่อไหร่ก็จบ
จริงเหมือนแบบอ่ะกูมีงบเท่านี้โปรดิวเซอร์
พอ
อย่างที่เราบอกกุยไปคืออันเนี้ยมันจะมีแค่ React MV สำหรับเพลงนี้
รีทีอาร่าไม่ใช่ทีอาร่านะรีทีอาร่าทีอาร่าอีกครั้ง
หรือว่ามันไอ้นี่เหมือนมนลนีแล้วเหรอ
มุนละนี่นี่นะ OGG OGG สู่รีทีอาร่า
OGG จะพูดว่ามันเขาอะยังไม่ขึ้นไลฟ์กันคลิปนี้อาจจะมีแค่ MV อย่างเดียว
จริงๆอ่ะนี่รู้สึกว่าไม่พอไม่รู้ว่าปกติการขึ้นรายการเพลงอ่ะมันจะต้องมีการประสานงานยังไงมีค่ายมีนั่นมีนู่นมีนี่
อืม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 
condition เยอะหรือเปล่าก็เลยแบบเอาจริงๆแอบไม่คาดหวังถ้าจะอดดูไลฟ์
อืม
แต่เอาจริงๆก็ไม่เป็นไร
อืมเพราะว่า
อยากดู MV อีกรอบเพราะว่าเมื่อกี้งง
อ่ะ เราจะดูก่อนไหม
พูดก่อนได้ความรู้สึกหลังจากแบบ Fresh Eye เพิ่งดู
Fresh Eye เลยคือ เราว่า production ไม่พร่อง
ไม่พร่อง
ไม่พร่องเลย ชุดแต่งหน้า location ในการถ่ายสวยมากโอเคเราคิดว่ามันน่าจะเป็น location สมมติเช่าโรงแรมหนึ่งที่แต่ว่าใช้สถานที่หลายส่วน
ทุกอย่าง
เออแล้วก็ไอ
โค้งขาวอะ
ซุ้มโค้งขาสวย
สวย
ถ้าบอกว่าเซตขึ้นมาเองก็คือแบบก็ต้องยอม ว่าด้วยถ้าทำกันเองสี่คน
แล้วเป็นเงินไทโยมินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
จริงเหรอ เรื่องเพลงอย่างที่กุยบอกคือมีความมีกลิ่น T-ara ค่อนข้างสูง
คือ T-ara มันจะชอบมีความเป็นดนตรีอิเล็กทรอนิกส์
เออเราอะ remind เนี่ยไปถึง
ตืดตืด
Number Nine เหมือนหมายถึงว่ากลิ่น
กลับมาเถอะ Number Nine
<laughs> ไม่ต้องกลับมาเถอะ Number Nine อะแต่ว่าเราติดท่าเต้นนิดนึงคือมันมีความไม่ smooth เกิดขึ้น
ต้ องพูดว่าถ้ามันไม่ flow มันเหมือนแบบมันเหมือนคิดทีละแปดแล้วเอามาต่อ
เออมันไม่ flow เออแล้ว
มันไม่มี story ที่ร้อยเรียงท่า
มันทำให้เรารู้สึกว่าเขาเต้นไม่พร้อมกันหรือเปล่าเพราะว่าท่าหรือเปล่าเข้าใจปะ
อาจจะเป็นไม่พร้อมจริงๆก็ได
เอาเหรอ
้
เออแล้วแบบถ้ามันเดี๋ยวแข็งเดี๋ยวอะไรไม่รู้เราการเรารู้สึกว่าการแปลแถวใน
อืม
MV นะ
อืม
ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้น
มันค่อนข้าง basic
มันคือเป็นสี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยม diamond เดินขึ้นเดินลงซ้ายขวาอะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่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 นอกจากนั้นนะเรื่องเพลงอ่ะเรามีความรู้สึกว่าช่วงต้นช่วง
อืม
verse ช่วง hook ช่วง bridge มันมี element บางอย่างที่มันเหมือนเป็นคนละเพลง
อืมมันอืมอืมอืม
คือเข้าใจใช่ปะว่าช่วงแบบช่วงต้นเพลงแล้วพอมันเข้าเป็นท่อน
เข้าใจ
hook อ่ะเรารู้สึกว่าดนตรีมันเปลี่ยน
อ่า
เออมัน
มีการ upbeat ที่แต่เปลี่ยน
ใช่
beat ด้วย
เปลี่ยน beat แล้วเรารู้สึกมันเหมือนแบบถ้าสมมติว่าฟังดูดีๆอ่ะมันอาจจะเหมือนมีความแบบ ไม่ค่อยกลมกล่อมสักเท่าไหร่
อืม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 
มันเหมือนเอาแบบเอาท่อนเพลงหนึ่งมาต่ออีกเพลงหนึ่งแล้วบังเอิญลงได้พอดีอะไรประมาณเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าโอเค ถ้า transition มันเป็น mix song อ่ะมันสามารถทำให้ smooth ได้กว่านี้
ฮะ next level
เออ เอา
เลย
คือมันมีกลิ่นแบบนั้นเว้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะอันเนี้ยเมื่อกี้เป็นความรู้สึกหลังจากฟังครั้งแรกมันมีความงงเพราะฉะนั้นอยากฟังอีกรอบ
อืมอืม ได้งั้นเราไปดู TIKI TAKA อีกหนึ่งรอบ
อีกหนึ่งรอบไป3 2 1
สามสองหนึ่ง บ้าหรอไม่คิดมาก
เอาจริงตอนเพลงขึ้นแล้วอยู่ดีอึนจองร้องเลยอ่ะมันมีความเซอร์ไพรส์อ่ะนึกว่าจะเป็น intro ก่อนแล้วค่อยเพลงเว้ยพอร้องเลยก็เลยแบบ เนี่ยเข้าใจปะ
แต่ love การใช้ iPhone สีชมพูอ่ะ มันดูเป็นแบบมันดูเป็นเนี่ยเขาแต่งตัวเปรี้ยวนะแต่ว่า iPhone ฉันหวาน
อืม
มัน represent ความเป็นผู้หญิงในสองมิติ
อืม สองบุก
สองบุก
เสียดายจอแตก
เดี๋ยวนะเออจริง
อืม
แล้วคิวรีบอกกูทำอะไรผิดอ่ะเรียวมิน เออ
ใช้เสียงดีนะ ฉันน่ะชอบเวลาจียอนร้องเว้ยเขาจะมีความเสียงแหบเขน่นิดๆอะ
ฮะจียอนหรือซิริธร
คือฮยอนมีจะเป็นคนเสียงเล็กๆใช่ปะ
เฮ้ย เมื่อกี้มีเพชรข้างเดียวแล้วเดี๋ยวอีกซีนหนึ่งมีเพชรสองข้าง เนี่ยเพชรหลุดแน่เลยอ่ะ อ๋อกูสังเกตกันเหรอ
เฮ้ยแต่ถ้ามันจำได้นะเว้ย
เห็นไหมเมื่อกี้เต้นไม่พร้อมกัน
เนี่ยฉันน่ะไม่ค่อยชอบท่านี้เว้ย แต่ว่าอันเนี้ยคือการเต้นแบบเกิร์ลกรุ๊ปสมัยก่อนนะที่แบบมึงอย่า skill เยอะ
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจเออ
เต้นคือเต้นเข้าใจปะ เออ
เออโสดแล้ว เนี่ยคลิกคิวนี่มัน
<laughs> อืม
ถ้ามันไม่ โห location นี้สวยมากหรือว่ามันเป็นกระจกวะ
แต่คือจียอนอะแบบ อยากให้เรียกเต้น ฟาดคือเป็นคนลายสวยอะเอาจริง <laughs> ตอนนี้อีกแล้ว
แบบไม่ร้องอะแต่ยกมือก่อน
เออ มันเป็นจริตของทีอาร่าที่มาในทุกเพลงจริงๆเว้ยจริตของการแบบ โกรธ
ฟาด
<laughs> ใช่
ฟันดาบ
อืมติดหู นม
โอ้ยนมนมนมเด่นอยู่นะ
นมนมใช่เน้นนม เน้นนมคาเฟ่
Nice body เหรอ
Nice nice body
Nice body
ไปแม่
นี่คือเขากำลังจะจบแล้วใช่ไหม เนี่ยเช่า location มาวันหนึ่งเต็มไงก็เลยต้องใช้นานหน่อย นั่งเลย นั่งแช่
ตำนานนางอีเซลเซลอีกแล้ว
<laughs>
คือสิ่งที่รู้สึกหลังจากดูรอบที่สองนะ พอมันสังเกตเห็นอะไรมากขึ้นว่าถ้าอย่างเป็นทีอาร่าสมัยก่อนน่ะ คือมันจะมีความใส มีความแบบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ว่าบอกเลยว่าพอ comeback มารอบเนี้ย มันเห็นแบบร่องรอยของความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนผ่านโลกมาเยอะอะ
อืม
แบบคือถ้าสมมุติว่าเหมือนอารมณ์ประมาณแบบถ้าเราย้อนกลับไปดูรูปตอนเด็กอะก็จะรู้สึกว่าคนนี้แววตาสดใสจังเลยแต่พอแบบกลับมาดูอันเนี้ยก็รู้เลยว่าแบบผ่านอะไรมาเยอะอะ
ก็ผ่านมาเยอะจริง
ก็ผ่านมาเยอะจริงๆ ดูรอบสองรู้สึกยังไงคะ
ไม่รู้สึกแตกต่างเท่าไหร่กับ
อืม
รอบแรก
อืม
อืม
ยังคงเซอร์ไพรส์และยังคงงงกับ structure ของเพลง
แล้ว เออ เออแล้วก็ท่าเต้นก็งงอะไรอย่างเงี้ยแบบหมายถึงว่าท่าเต้นไม่ smooth ไม่ใช่งงท่าเต้นไม่
เออ
smooth อะไรอย่างเงี้ยก็เออไม่ได้รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่
ว่าคงเปิดฟังซ้ำสำหรับฉันนะไม่รู้ว่าเพราะว่าความเป็นแฟนคลับหรือเปล่าแต่เอาจริงๆเราเป็นคนชอบดนตรีโซนนี้อยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้อาจจะเป็นเพลงที่แบบ
อืม อ่าฮะ
add เข้าไปใน playlist ขับรถเร็วอะไรอย่างเงี้ย
นางขับรถฉวัดเฉวียนมากนางเนี้ยน่ากลัว
<laughs> นานาไรบีนา <laughs> ขอโทษค่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ไหม
ประมาณนี้อืม
ใช่ ก็สำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาดูจองซิสเป็นครั้งแรก อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเรา อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งสามารถคอมเมนต์พูดคุย และถ้าทวิตถึงเราอย่าลืมใส่แฮชแท็กจองเวนซิสให้ด้วยนะคะ ก็สามารถแวะไปดูวิดีโออื่นๆของช่องกันได้ด้วยเช่นกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอันยอง
อันยอง